เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเปรียบเทียบคะแนนนะครับของการฆ่าซอมบี้ในแต่ละที่นะครับผมสำหรับคะแนนนี้นะครับมันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับถ้าเป็นเวลากลางคืนก็จะได้คะแนนเยอะนะครับผมแต่ถ้าเป็นเวลากลางวันก็จะได้คะแนนน้อยนั่นเองนะครับผมแต่ผมจะไม่ได้มาเล่นกลางวันกลางคืนนะครับผมจะมาเล่นตอนนี้เลยนะครับว่าจะได้กี่คะแนนตอนนี้ผมมีอยู่53คะแนนนะครับผมเราจะเข้ามาเป็นเราจะไปเรื่อยๆเลยนะครับผมจากสีเขียวไปหาสีเหลืองไปหาสีแดงนะครับจะไปเรื่อยๆเลยนะครับผมโอเคเรามาลองดูกันนะครับว่าจะได้กี่คะแนนนะครับเดี๋ยวเข้าไปกันเลย โอเคครับหลังจากที่ได้เข้าไปฟาร์มเมื่อกี้แล้วนะครับเราจะมาสรุปยอดคะแนนกันนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลยนะครับว่าได้กี่คะแนนนะครับผมตอนนี้ผมมีอยู่77คะแนนนะครับจากก่อนหน้านี้มี53นะครับก็ได้ทั้งหมดนะครับ24คะแนนนะครับก็คือเราฟาร์ม1ครั้งนะครับก็จะได้24แต้มนั่นเองนะครับในพื้นที่สีเขียวตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปพื้นที่ต่อไปกันเลยนะครับแต่ก่อนหน้านั้นนะครับขอเก็บของกันก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อกี้ไปฟาร์มของมานะครับผม โอเคเราจะมาลุยพื้นที่ที่2กันเลยนะครับผม ในแต่ละพื้นที่นะครับจะมีกล่องให้เราไปฟาร์มด้วยนะครับจะมีอุปกรณ์ด้านในนะครับเอาไว้อัปเกรดของโรงกลั่นเรานั่นเองนะครับอย่าลืมไปฟาร์มด้วยนะครับผม หลังจากที่ไปฟาร์มมาแล้วนะครับคะแนนของผมก็เพิ่มเป็น187นะครับจากก่อนเป็น77นะครับสรุปแล้วนะครับเราก็ได้110คะแนนนั่นเองจากการฟาร์มพื้นที่สีเหลืองนะครับผม ไปลุยกันต่อเลยนะครับพื้นที่สีแดง อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับผมพื้นที่ทุกพื้นที่จะมีกล่องด้วยนะครับให้เราเข้าไปฟาร์มด้วยนะครับอาจจะได้ของดีมานะครับผมอย่างเช่นตอนนี้นะครับผมได้แกนอุปกรณ์อะไหล่มานะครับไว้ประกอบเกี่ยวกับเครื่องกลั่นนะครับผม โอเคพอผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับออกมาเรียบร้อยแล้วเราจะมาสรุปคะแนนกันตอนนี้มี309นะครับผมจากก่อนหน้ามี187นะครับพอลบกันแล้วนะครับก็เหลือ122นะครับสรุปแล้วนะครับพื้นที่นี้ผมมี122นั่นเอง มาต่อกันเลยนะครับที่โฮเทนนะครับผม พอฟาร์มเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าโฮเทนได้เท่าไหร่นะครับผมโฮเทนตอนนี้นะครับผมมีอยู่คะแนนที่444นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับ309นะครับผมฟาร์มโฮเทนไปได้คะแนน134คะแนนนะครับผมก็ถือว่าเยอะนะ โอเคครับผมขอเก็บของก่อนแล้วกันนะครับพื้นที่ต่อไปจะเป็นที่ฟาร์มนะครับผม ตอนนี้เราก็จะมาที่ฟาร์มกันต่อเลยนะครับ โอเคเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับเราจะมาดูกันว่าได้คะแนนได้แต้มที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคแต้มที่ผมได้นะครับก็จะมีอยู่928นะครับจากก่อนหน้านี้443นะครับก็จะเป็น485นะครับก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับผมในการฟาร์ม1ครั้งนะครับผม โอเค ต้องเก็บของก่อน ที่ต่อมานะครับจะเป็นดินแดนของหินนะครับผม โอเคทุกที่นะครับอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้นะครับจะมีกล่องด้วยนะครับอย่าลืมเก็บด้วยนะครับอาจจะได้ของดีมาเยอะพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ โอเคเมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับเรามาดูคะแนนกันดีกว่านะครับคะแนนผมตอนนี้นะครับมีอยู่960นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับมีอยู่928นะครับผมทั้งหมดผมฟาร์มไปได้32คะแนนนะครับผมก็ถือว่าน้อยมากนะครับแต่ก็อยู่ในระดับปกตินะครับผมตัวต่อมากันเลยนะครับที่ผาสีเหลืองนะครับ โอเคทุกที่นะครับก็จะมีกล่องเหมือนเดิมนะครับให้เราฟาร์มด้วยนะครับผม โอเคเมื่อเราฟาร์มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะมาดูคะแนนกันก่อนนะครับผมคะแนนผมตอนนี้นะครับมีอยู่ 1,147 นะครับจากแต่ก่อนนะครับมี960นะครับพอลบกันแล้วนะครับก็เหลือ187นั่นเองนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับปกตินะครับผมในการฟาร์มพื้นที่สีเหลืองนะครับ โอเคจากนั้นนะครับผมจะมาที่พื้นที่สีแดงกันต่อเลยนะครับไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผม โอเคผมก็จะฟาร์มกล่องเหมือนเดิมนะครับผมทุกที่ก็จะมีกล่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ป่านะครับหรือโขดหินนะครับก็จะมีทุกที่เลยนะครับผม เมื่อฟาร์มเสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับว่าคะแนนเราได้เท่าไหร่นะครับคะแนนผมตอนนี้นะครับมีอยู่ 1,261 นะครับจากก่อนหน้านี้นะครับมี 1,147 ก็เหลืออยู่ 114 นะครับผมทั้งหมดก็ฟาร์มไปได้ 114 แต้มนะครับผมในการลุย 1 ครั้งนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอเก็บของก่อนก็แล้วกันนะครับที่สุดท้ายที่เราจะไปนะครับก็พื้นที่สีแดงนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาที่ป่าติดเชื้อใหญ่สุดและก็ ร้ายสุดเลยนะครับตรงนี้นั่นเอง เราจะมาดูกันว่าคะแนนที่เราได้จะได้เท่าไหร่ได้มากแค่ไหนนะครับผม โอเค เมื่อผมได้ทำการกำจัดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะออกไปด้านนอกก่อนนะครับ เพื่อดูคะแนนเรานะครับผม โอเคครับ เราก็มาดูคะแนนเรากันดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมได้อยู่ 1,834 นะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ เป็น 1,261 นะครับ ทั้งหมดก็ได้ 574 นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะครับ ในระดับ พื้นที่ที่เราลุยทั่วไปนะครับผม โอเค สำหรับพื้นที่อื่นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ไปลุยนะครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ที่อันตรายกว่าพวกนี้นะครับ แต่ที่ผมไปฟาร์มนี้ก็เป็นพื้นที่ที่เราไปกันบ่อยที่สุดนะครับ ที่ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่ระดับกลางหรือมือโปรเข้าไปลุยนะครับผม ก็ได้คะแนนมาพอสมควรนะครับ แต่ละที่นะครับก็ได้คะแนนแตกต่างกัน มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาด้วยนะครับผม โอเค ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับบ้านกันดีกว่านะครับ ผมก็มาสรุปคะแนนกันนะครับผม ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วอย่าลืมไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับในครั้งหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ